เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้อยู่กันกับหอคอยทางเดินฝึกต่อสู้ชั้นที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ครับ วันนี้ก็ลงไปแล้วหนึ่งคลิป อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะฮะ ก็มาดูกัน สำหรับชั้นที่ สิบหก นะฮะ เขามีกติกาอยู่ว่า อารันคาบวกสองเท่า ผู้สังหารบวกห้าเท่าครับ ผู้สังหารยมทูตนะฮะอารันคาผู้สังหารยมทูตนะฮะ ปึ๊บอารันคาสังหารยมทูต อ้าวก็มีเยอะอยู่ ก็เอาฮาริเบลไปแหละ ชั้นนี้เขาไม่ได้จำกัดนะ แต่แล้วฮาริเบลผมก็ตึงอยู่พอสมควร เอส พี บวกสิบเรียบร้อย ฮาริเบลเปิดช่องได้ตัวเดียว เพราะได้มาตัวเดียว เอส พี บวกสิบใส่ของเพิ่มแรงดันวิญญาณ ถ้ามีของตรงสายจะดีมากเลยครับ แต่นี่มันเป็นของรวมฮะ มา ฮาริเบลปัจจุบันเป็นราชินีของฮูเอโกมันโดนะฮะ หรือว่า คนที่อยู่บนจุดสูงสุดของฮูเอโกมันโดนั่นเอง เพราะว่าบารากันหรือว่าสตาร์คตายไปก็ไม่มีใครมาปกครองนะฮะ ก็จะเป็นฮาริเบลแทน แต่ควินซี่ก็ไปตบฮาริเบลได้อย่างง่ายดายมากๆเลย ฮาริเบลผมชอบอย่างหนึ่งนะ เขาไม่ออกล่านะฮะ เขา ใช่ไหม เหมือนในเรื่องอ่ะ เขาจะไม่ออกล่านะ คือเขาไม่กินฮอนโลผู้หญิงมั้ง เหมือนกับหยุดกินไปแล้วอ่ะ แต่ทางด้านของอารันคาหรือว่าเอปาดาตัวอื่นยังมีการ กินฮอนโลอยู่นะฮะ กินวิญญาณอยู่ จบไปสำหรับชั้นที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ได้โฮเคคุ ต่อไปเป็นชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ชั้น ยี่สิบเจ็ด กติกามีอยู่ว่า ความเสียหายสังกัดยมทูต สาม เท่า แล้วก็ผู้สังหาร สิบ เท่านะฮะ ก็ยมทูตผู้สังหารไร้สังกัดนั่นเอง จะบวกความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสาม เท่าเลย แรงโคตร ชั้นนี้ไม่ได้จำกัดตัวละคร เพราะฉะนั้นเอาตัวไหนไปเล่นก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ในชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด โกะม่วงไปเลย เอาโกะม่วงไปเพราะผมจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนของไง เมื่อกี้เอาฮาริเบลม่วงไปแล้ว อันนี้ใส่โกะม่วงไป ของเดิม ลิงก์เดิม ปึ๊บ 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 นะฮะ ข้อดีของโกะม่วงครับ ไว เร็ว เล่นได้หลากหลาย มีทะลุกาด มีมุดดิน ข้อดีเลย ปึ๊บ เป็นตัวสังเวียนด้วยครับ โหด บึบ เอาไม่ตายไปกิน จบไปสำหรับชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ชั้นที่ยี่สิบเจ็ด ได้ของเป็นโอเคคุเหมือนกันฮะแต่เป็นสีฟ้า ต่อไปชั้นที่ยี่สิบแปดชั้นนี้มีการจำกัดตัวละครเกิดขึ้นนะฮะ ก็เวลาเลือกก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคิดนิดนึงครับ ยมทูตสามเท่าแล้วก็ผู้สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วยอีกสามเท่านะฮะ ยมทูตผู้สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วยครับแล้วก็ระวังแผลฉกรรจ์ด้วยชั้นนี้มีการจำกัดตัวละครเพราะฉะนั้นต้องเลือกตัวละครที่โอเคไปหน่อย ก็เอาเป็นไอเซนม่วงตัวเก่าไปครับตัวเก่าดาวแดง ตัวนี้เป็นตัวเก่าครับปัจจุบันก็นำมาเล่นไม่ไหวแล้วนะฮะพูดได้เลยว่าไม่ไหวแล้ว แต่ก็นำมาเล่นหอคอยได้ครับตัวไหนที่เล่นไม่ไหวสามารถเล่นหอคอยได้ครับเพราะว่าถ้ามันตรง ตรงตามเงื่อนไขครับมันจะแรงขึ้นหลายเท่าเลย อ่าอย่างด่านที่แล้วเห็นไหมครับมันจะบวกความเสียหายกับบวกสังกัดตั้งสิบสามเท่านะฮะ มันเลยพอที่จะเล่นได้ฮะ ปึ๊บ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 เนี่ยมันก็เล่นได้นะ อาศัย gameplay อาศัยจังหวะครับ ปึ๊บ โจมตีไกลแต่ว่าขยับไปหาศัตรูเรื่อยๆขยับไปเยอะเลยแหละ โจมตีไม่สมกับเป็นไอเซนเลย จริงๆ skill ไอเซนน่ะมันควรที่จะแข็ง แข็งเหมือนอิจิโกะแดงแปดปีนะเพราะมันเป็นตัวที่เหมาะกับการแข็งมากๆครับ มันเป็นตัวที่แบบ ยืนหล่อๆกูก็เก่งอะไรประมาณเนี้ย ปึ๊บมา อ่า ใส่พลังแบบเต็มที่ skill skill พอได้นะแต่ไอการฟันเนี่ยมันแบบโอ้โห ฟันตัวเอียงตัวโยกกันเลยทีเดียว เฮ้ย เอาไม้ตายไปกิน ไม้ตายเท่อยู่ฮะอุ้ยตายเลยถึงขั้นตายเลยฮะ แรงนะเนี่ย จบไปสำหรับชั้นที่ยี่สิบแปดด่านนี้ก็ได้เป็นผู้กันฮะ มาต่อกันในชั้นที่ยี่สิบเก้า โอ้ด่านนี้ได้เพชรห้าสิบเลยครับ เล่นหอคอยแล้วได้เพชรด้วยดีนะมาดูกติกากัน หัวหน้าหน่วยผู้สังหารอารันคาเอสปาดาครับแล้วก็ระวังอ่อนแรง นะฮะ โอ้โห ชั้นนี้ไม่ได้จำกัด เพราะฉะนั้นก็เอาตัวละครแบบ โหดๆไปเลย มีเสียงแจ้งเตือนนี่ไม่ต้องตกใจนะ เมื่อกี้ผมพยายามปิดแจ้งเตือนไปสองครั้งแล้ว แต่มันยังแจ้งเตือนอยู่อีกนะ ก็แบบ เออ ไหนๆก็อัดคลิปอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอัดเสร็จแล้วค่อยไปดู พวกอะไรก็ไม่รู้ มายุริส้มตัวนี้แรงนะ อ่า เอา เอาจริงๆอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่ามีติดสถานะบวกนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะรวมกันแล้วมันแรงประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันแรงเอาเรื่องนะตัวเนี้ย ติดสถานะคือยิ่งแรงครับสำหรับมายุริส้มตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บ ด่านต้นๆจริงๆเราไม่ต้องไปเครียดอะไรก็ได้ครับ จริงๆผมจะบอกเคล็ดลับเลย ถ้าเรามีตัวเก่งครับ เราใช้แต่ตัวเก่งของเราไปเลยเนี่ย ยาวๆไม่ต้องไปเปลี่ยนสังกัด ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็ได้ ยังไงมันก็ชนะครับ นอกจากมันเราจะไปเจอด่านที่ว่าอะไรนะ การโจมตีสีแดงไม่ได้ผล สีน้ำเงินไม่ได้ผลอะไรสักอย่างเนี่ย มันมันอาจจะติดตรงนั้นได้ฮะ แล้วเราก็คอยใส่ตัวโดนล็อกในชั้นที่ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ อะไรพวกนี้ไป
興味ないね。
ปึ๊บ ปึ๊บ มายุริมีร่างที่แบบพอเก่งหลายตัวนะฮะ แบบเก่งๆแต่ไม่ถึงไม่ถึงกับเก่งมาก โซมารี
挽回、
ตามหลักแล้วเราต้องเอาเบียคุยะมาปรับโซมารีหรือเปล่า ให้มันตรงเนื้อเรื่อง
これで終わりだよ。
ฮึบ โดนดาบกระซวกฮะ บังไคของมายุรินี่มันน่ากลัวแปลกๆนะ
楽しませてくれたまえよ。
บังไคโหดจัด มา ด่านที่สามสิบครับ ด่านนี้มีการจำกัดตัวละครครับ แล้วก็มีกติกาอยู่ว่า หัวหน้าหน่วยสีฟ้าผู้สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วยฮะ ก็เอาตัวหัวหน้าหน่วยสีฟ้าไป ตัวที่พร้อมจะโดนล็อกนะ ผู้สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วย โอเค ก็มีอยู่เยอะอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้ล็อกเป็นหัวหน้าหน่วยนะฮะ ผมล็อกเป็นสีฟ้าอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะเอารีเลเน็ตไป เพราะผมมองว่าชั้นบนๆอ่ะ เราจะไม่ได้ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ละ เพราะฉะนั้นเอาตัวเนี้ยไปล็อกไว้แทน แล้วทุกคนมาดูกันว่าผมไม่ตรงเงื่อนไขคำว่าหัวหน้าหน่วย แล้วผมจะผ่านไหม ถ้าขอเช็คก่อนว่าเขาเป็นสายอะไรนะฮะ ตัวที่มันไม่มีฮิตบอกนะ ไม่มีฮิตแรง ไม่มีฮิต ไม่ ไม่มีฮิตปกติ เราต้องมาเช็คใน ability ครับ เราถึงจะรู้ครับว่าเป็นสายอะไร แล้วก็เช็คดูเลยเขามีลดความเสียหายที่ได้รับไหม มี ความเสียหายโจมตีปกติเยอะฝ่า เอช พี ไหม อะไรเงี้ย หรือบางครั้ง อ่า ของเราแรงมากๆครับ ตัวเรามันสวนทางแต่เราไม่อยากเล่นอ่ะ เราอยากเล่นแบบคนละสาย มันก็ใส่ได้นะ ถ้าด่านมันง่าย มันก็เล่นได้เหมือนกันครับ แต่ไอการใส่ของการเลือกของลักษณะเนี้ยผมไม่แนะนำในด่านยากนะ เพราะว่ามัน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 ยากมันไม่ผ่านแน่นอนนะ เลือกลิงก์ตายเกิดครับสามตัว เพราะว่าเขาอ่ามีบอสสามอันสามมีบอสสามตัว โอเค ไปลุยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มายังไง เออ นี่ไป ลุย บอสแรกเจอชินจิครับ เอาถ้าสองเมื่อกี้หมุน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 แล้วเราก็ตีฟรีไปเลย ประมาณ สองสาม วิได้ โอ้ หลบหลบหลบ โอ้ เกือบตายครับ แต่ไม่ตาย หลบก่อน เราให้สถานะแผลชะกันมันหมดก่อน โอเค อ่า ถ้าเราเราถ้าสองเราไปตีจะคุ้มมากครับ โอ้ยหลบหลบพยายามหลบ skill อย่าเผลอไปโดน skill นะตายนะ เรียบร้อย เอารีเลเน็ตมาล็อกครับ แล้วให้หัวหน้าหน่วยสีฟ้าไปเล่นชั้นบนบน ปึ๊บ ปึ๊บ หนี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  ปึ๊บปึ๊บอ๋ออ๋ออ๋อสายโจมตีปกติ งั้นก็เสร็จเรา เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยออก skill สักเท่าไหร่อ่ะ
春心と呼ばれたわしの動き、
ฮึบ ฮึบ
お主に見切れるかのう。どうじゃ。
ไม่ค่อยได้เจอตัวนี้ไง เลยขอดูถ้าไม่ตายหน่อย แตกหนึ่งครับ ปึ๊บ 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 อ้าว ตีฟรี ตีฟรี โอเค เรียบร้อย จบไปสองบอสแล้ว เหลือบอสสุดท้ายครับ ผมไม่ตายไว้กับบอสสุดท้าย อุราฮาระคิสึเกะ ปึ๊บ หลบหน่อย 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 อุ้ยอุ้ย การโจมตีกว้างนั้นเนี่ย อย่าเผลอไปโดนเชียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
参ったな。随分と警戒されてるんすね。
ถอดผ้าคลุมออกมาโอเค
通しちゃもらえません。
ไม่เป็นไรครับ เรามีตายเกิดสู่สามอันครับ อันนี้เราเพิ่งตายสองนะ เรายังสามารถตายได้อีกหนึ่งด้วย อันติครับ เอปาด้าอันดับหนึ่งคู่นี้แลเศร้านะฮะ เศร้ามากตอนที่ลิลิเน็ตหายไปแล้วเหลือแต่สตาร์กอะ เรียบร้อยครับ ถัด เฮ้ย ไม่ตายแรงจังวะ ไม่ตายแรงอ่ะ โอเคก็จบไปสำหรับชั้นที่สามสิบนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าในชั้นที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้ที่นี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ